ครับพี่น้องครับ
ป๊าดพี่น้อง
อุ้ยวันนี้เรามาทำอะไรเนี่ย
เรามาทำอะไรเอ่ย
พวงมาลี ในกระเป๋า เรามาทำอะไรเนี่ย มาวันนี้เป็นวันดีเอาเบนซ์
วันดีวันวันอะไรพ่อ วันคริสต์มาสใช่ไหมคะวันนี้
ใช่วันนี้วันคริสต์มาส
เราก็เลยมาฉลองคริสต์มาสที่นี่
คริสต์มาสกันที่โชว์รูม
วัน วันดี
วันดี
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
วันนี้เรามาที่
เราก็เลยนะ
อมตะนคร
โอ้พี่หนุ่ยมามามาสวนไอศูนย์โตโยต้า
มาดูอะไรใช่
มาออกรถเหรอพี่หนุ่ยเหรอ พี่หนุ่ยออกเองใช่ไหม
วันนี้
ใช
ส่งท้าย่ปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราก็เลยหาของขวัญหาหนี้ให้กับตัวเองอีก
อุ้ย
เพราะว่าเป็นหนีดอก มันเป็นของขวัญ
ของขวัญ
ใช่
ของขวัญคริสต์มาสพ่อกานต์ชัยนะครับ
พี่น้องมาซอยตังซื้อในเด้อ
ได้ชื่อแล้วชื่อว่า
ชื่อว่า
โคตรรวยทรัพย์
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 นี่มาแล้ว
นี่ไง
โคตรรวยทรัพย์ แกล้งอีก
รีเจนเดอร์
พ่อหนูเห็นเข้าเจ้าแก่งตรงนี้
โอ้มันต้องกดกุญแจก่อน มามาตรงนี้
อันนี้สแกนสแกนสแกนให้อย่าง
อันนี้คือรถประจำตำแหน่งผู้จัดการสาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ
ปาด
้ ผู้จัดการสาวน้อยลำเพลินโชว์
อลังการมากเลย โบแดงมาแล้วพ่อโบแดง
โอ้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน
โบแดงมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันโอ้โห
วันนี้คนเยอะมากออกรถเพื่อนเทบ้านข่อยกันมาออก
บอก
เราก็ต้องยืนตรงนี้เนาะ
เนียน
ใช่ค่ะตำแหน่งก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
เว้นใครจะถ่ายให้
โอเคผมถ่ายให้ครับ
เอาเธอถ่ายได้ไง
นี่ไงเสาข้างบน
อันนี้ให้ถือ
ได้อยู่
ปาด
ระวัง
วางดีกว่าไม่ต้องถือหรอกเออเซลล์ก็ต้องยืนข้างๆเนาะ
ระวังโบจะคานคานหล่นเอาโบขึ้นไปอีกก็ได้
นี่นะ
ให้ลูกค้าถ่ายก่อนค่ะ
ถ่ายก่อนก่อนโอเค
สุดยอดมากพ่อ
โอเคไหม
โอเคมากค่ะ
เฮ้ยแคปรูปให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ
กล้องผมไหมครับกล้องผมหน่อย
เหมาะสมมากค่ะพ่อ
โอเค
สุดยอด อันนี้มอบให้พ่อค่ะ
วัน วันนี้
แสดงความยินดีเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
แสดงความยินดี้ให้พ่อ
เอาถ่ายถ่ายถ่าย
ปาด
เธอต้องยืนนู่นสิ
อ๋อเหรอ
จะได้
คนละมุมเหรอ
จะได้เห็น
จะเห็น
อ๋อ วันนี้เรามาในธีมชุดสีน้ำเงิน
เออ อย่างเงี้ย
โอเค
โอเคไหมเบนซ์
โอเคพ่อได้เลย
ปาด
สุดยอดเลย
ยินดีกับพ่อนะคะ
ยินดีด้วยพ่อนะ
ผู้ได้อยากถึงเลขซื้อเอาเด้อนี่
โอ้ ออกแล้วเมื่อวานนี่
ไม่เขาเขาส่งให้แล้วเมื่อวานแต่เราไม่ได้ซื้อ มาจอยมา
ออกต่างประเทศไปแล้วเมื่อวาน
ถ่ายถ่ายให้น้องจอยด้วย
ไปครับ
พ่อมันสวยมาก เข้าเข้ากัน
มา
ยืนข้างพี่กันใช่ไหมคะอยู่หน้าพ่อค่ะ
ก็มันไม่เห็นหน้ารถ
ก็รักษาเลย
อ่ะเอาเอาอย่างนี้ไม่ต้องเห็นหน้ารถ
เห็นเห็นต้องเห็น
เออ
อ่ะขยับเข้ามาอีกนิดนึงโอเคไหม
นี่นะคะ นี่คือผู้ดูแลพ่อ
ดีแล้ว มาพากูติด
เดี๋ยวแรงไหมเดี๋ยว
กล้องผมนะแม่กล้องผมนะครับ
หนีบ เอากล้องนู้น
โอเคนะโอเคโอเคครับ
โอเคไหม วันนี้ก็ขอบคุณ
ยินดีกับพ่อนะครับ
เดี๋ยวให้เบนซ์แคปให้ เอามาแทนที่ล่ะ
เออ
เดี๋ยวหนูขอกล้องหนูนิดนึงนะคะ
เบนมันตรงบ่เบนงามบ่
โอเค ได้อยู่อะได้อยู่
นุ้ยถ่าย
สวยค่ะ
อ่าโอเค เอาถ่ายเดี๋ยวให้พ่อหน่อย
เดี๋ยวขอกล้องหมูนิดนึง ขอกล้องหมูนิดนึง ขอกล้องหมูหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม่มีรูปส่งแล้วนะ
อ่าหนึ่งสองขยับหน่อยค่ะ ขยับหน่อย ถ่ายตรงๆเลยครับถ่ายตรงๆหนูขยับมาหน่อยเอา
พี่ถ่ายแล้วเนี่ย
พอเห็นข้างรถด้วยอ่ายินดีกับพ่อกานต์ชัยครับรถไหนวันนี้คนนี้จะขับรถตู้ได้ไหมเนี่ยฟอร์จูเนอร์เนี่ยไปเนี่ยโอ้ยนี่ครับไปไปกับพวงมันนี่ผมจะได้ขับรถตู้คนเดียวพ่อก็จะไปกับพวงมันนี่ผมก็จะรถตู้คนเดียวได้วันนี้
อ่ะพ่อถ่าย
พี่หนุ่ยซอยพอเนี่ยได้ไหม
ได้ค่ะ
เอ๊
อ่ะพ่อถ่ายเดียวพ่อเอาท่าเมื่อกี้นี้ละ
ถ่ายด้วยทุกคนถ่ายไหมคะ ไม่มีทุกคนไม่ถ่ายด้วยเหรอ
ถ่ายเดี๋ยวนะ
ใช่
อย่างนี้เหรอ
แมน
อย่างนี้เหรอจริงก่อนละ
ได้
ยินดีกับพ่อด้วยนะครับ
สุดยอดมากค่ะ
ภาพมันจะสวยไหม
สวย
สุดยอดเลย เดี๋ยวเรามาชมข้างในนะ
เฮงๆปังๆ
สมาชิกท่านไหนจะถ่ายรูปกับพี่กานต์ชัยไหมคะ เดี๋ยวจะช่วยถ่าย
ไม่เป็นไรครับ
พี่กานต์ชัยไม่ถ่ายกับเดอะแก๊งเหรอ
เราถ่ายแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราถ่ายให้
ฮะ
นี่มา
ถ่ายกับใคร เออเออทุกคนมามามา
ทุกคน
ทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้
อ่ะ
แดงเลยก็พอ
โอเค
ข้างละสองคนข้างละสองคน โอเคมองกล้องนะคะ
ขยับไปอีกหน่อย
สองสามเอ๊ะเคยถ่ายคนมองกล้องนะคะหนึ่งสองสามไปอยู่ฝั่งนั้นให้หมดค่ะจะได้เห็นรถด้วย
เออ
โอ้โห
คือมันสวยไหมล่ะเบน
สวย
อ่าคนนึงมาอยู่
เอาเลยว่า
พี่เขาอะสวย
ตรงกลางได้ไหมคะ ย่อตรงกลาง
เอาย้ายย้ายเออ
กล้องนะคะหนึ่งสองสามสองสาม
โอเค
เอาขอบคุณทุกกำลังใจ
เฮงๆปังๆนะครับเฮงๆปังๆอ้าวพ่อหยิบหยิบจานได้ว่า
เก้าห้าเก้า
เอาลูกหนึ่ง
ยังไม่ยังไม่เก้าอีกแปดนาที
กุญแจ โอ้ยอีกแปดนาที
แปดนาที
พ่อกะขึ้นแล้วก็
ทำขายสิเบ็ด
บีบแต๊ดแต๊ด
เก้านาทีก่อนนะเก้าห้าเก้าก่อนนะ
จ้าจ้าจ้าทำผ้าก่อน ไม่ล่ะ
เก้าโมง
เออ ปรับบอให้มันเหมาะกับกับพ่อ
ไหม
สูตร สูตรบอแหม
มันโอเคแล้วนี่
นี่
โอ
สูตรออกสูตร้เขา
โอ้ย เป็นไฟฟ้าพร้อม
แมน
โอ้
โคตรรวยทรัพย์โคตรรวยทรัพย์
สูตรออกสูตรเขา มันขึ้นลงได้
วันนี้ต้องขอบคุณ ความขยัน
อืม
ขอบคุณองค์กรดีๆ ที่มีงานให้ทำขอบคุณบอสโจ ซอนุชขอบคุณ FC พลังเงียบ ขอบคุณกีฬาอุ๋งอิงน้ำ
อืม
ที่ทำให้มีวันนี้ ถ้าไม่มีบุคคลกลุ่มนี้ก็จะไม่มีแบบนี้
อืม
ขยันเข้าไว้ คิดดีทำดี สิ่งดีๆ ก็จะตามมาเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
จึงจึง
ตึงตึง
คุณมากมายเลย
เออ
ที่แรกไม่เอาเลยดิ
ก็ว่าอยู่
ก็ว่าอยู่อืม
อืมที่แรกไม่เอา เออรำคาญเซลล์
อุ้ย
ก็เลย
รำคาญเซลล์มาสันวะ
อันนี้ อันนี้บอกบอกข้างหลังทำยังไง
นี่
อ๋อ
รำคาญเซลล์
แมน แล้วมันถ้าขึ้นลงมันจะปรับอันนี้ได้เพราะ
ไฟฟ้านะคะ
อันนี้
ไฟฟ้า
ขึ้นลงก็ได้
ขึ้นลงได้เป็นไร
เดี๋ยวจะช่วยอธิบาย
เลิศ
ใช่
จะช่วยอธิบายแอบออก
โอ
อืม้
เออพ่อไอ้เซลทำงาน
อันนี้เดินเข้าออกนะ
รำคาญเซลล์
พอแล้วพอแล้ว
ทำการเซล
นี่นะ
เออ ได้แล้ว
เซลล์โทร
จ้ะ
อันนี้รู้แล้ว
ตามบ่อย
อันนี้ขานะขึ้นลงตรงนี้
เออ
อันนี้พนักพิงนะคะโอเคค่ะ ฝาถังน้ำมัน ฝากระโปรงหน้านะคะ
บัดนี้เพิ่นก็สิไปปูปูพรมใหม่เด้บัดนี้
อันนี้เซ็นเซอร์นะ
อืม
เซนเซอร์คืออะไร
ปูเหมือนพี่จะสวย
เซ็นเซอร์ถอยเซ็นเซอร์รอบคัน
เออสวย
ต้องเปิดให้มันเขียวตลอดนะ เซ็นเซอร์นี้นะเผื่อหัวเข่าไปโดนนะโอเคพับเก็บกระจกตรงนี้เดี๋ยวอุปกรณ์ที่ค้างไว้จะมากระจกต่อไปเวลาล็อกรถมันจะพับกลางให้อัตโนมัตินะคะค้างกล้องบันทึกหน้าหลังค้างโลโก้
ห้ามเลื่อนกระจกเจ็ดวัน
กล่องรอบคันเด้ออะ
เจ็ดวันนะคะ
อันนี้เพิ่นแถมอะไรบ้างคะนี่
อ่าจอยแถมฟิล์มรอบคันกันสาดเบ้ามือจับแบบสปอร์ตนะคะ
อืม
กล้องบันทึกภาพหน้าหลัง อ่าโช้คอัพ
สตาร์ทโอ้สตาร์ทตรงนี้
โช้คอัพฝากระโปรงหน้า ชุดกันโคลนซุ้มล้อ
ใส่กล่องติดหรอบ่
โอ้ยสวยมากเลย
ค่ะ
กล่องติดหรอบ่
กล้องยังไม่ติดค่ะ พอดี
ต้องให้ไปติดเองไหม
โทรมาเมื่อวาน บอกว่า
อืม
เผื่อพ่อไปกับเด็กล่ะ
จะรับรถวันนี้
อืม
ไม่ได้
เผื่อไปกับโน่นนั่นนี่ไม่ต้องไปติดหรอกเออไม่ต้องไปติดหรอก
ไปกับเด็กเขาก็ไม่ติดหรอกเนาะเอาเอากี่นาทีละ
โอเค โอเค
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
มีค้างรายการ
เจอกันชุมพวงวันนี้ เดี๋ยวเอา
อ่า
ชุมพวง
รถไปให้ซ้อกับบอสกับผู้หลักผู้ใหญ่เจิมให้นะครับผม
เจิม
กี่นาทีละ
พี่หนุ่ยจังอาทิตย์แล้วนี่หนุ่ยมันมันอ่านกลมๆเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องกลมๆมาหน่อย
หาแปดหาเก้า
เออแปดนาทีโอเค
พอดีเลยครับ
อ่ะ ขอบคุณมากมายนะครับ
ผู้ใดอยากได้รถกับติดต่อเซลล์ได้นะครับ ที่
พี่จอยค่ะ
จอยนะครับผมอยู่ขอนแก่น
พี่จอยขอเบอร์โทรหน่อยสิ
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ เจ็ดเจ็ดแปด สองแปดเจ็ดเจ็ดค่ะ
ขาประจำสามคันละ
ดูแลดีมาก
สามขั้น
อืม
เดี๋ยวพวงมณีก็จะมีข่าวดี
ในรอบ ในรอบหนึ่งปีครึ่ง คันนี้เป็นคันที่สาม
โอ
ใช่ไหม
โอ้
้หนึ่งปี
ใช่ค่ะ
ปีครึ่ง
ครึ่ง
บอกเซลล์ว่าไม่ได้อยากได้รถหรอกแต่ว่าช่วย เพราะว่าอยากให้เซลล์ปิดยอดปี
ไม่ คนเราถ้าไม่อยากได้มันก็ไม่ซื้อหรอก
เออ
ถึงเซลล์จะขายไม่ได้สักคัน
บิ้วขนาดไหน
เออ
ถ้าเราไม่อยากได้มันก็ไม่ซื้อนะ อันนี้เราอยากได้
บอก บอกว่าไม่ซื้อแล้วนะ
เออ
ไม่ซื้อแล้วพอแล้วสามคัน แต่เมื่อเช้าเห็นคันนู้น ถามว่าซื้ออีกดีไหม
เราสิมีเรามีสวนเด้
อันนี้จะซื้อเงินสด
โอ้ย
ได้เลย
เดี๋ยวงวดนี้แหละ
มา
ล้านสอง
ล้านเจ็ด
ล้านสอง
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดี
อ่า ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกัน
ยินดีกับรถใหม่
ครับผม
ชุมพวงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้วยนะคะ